ค่ะน้องๆคะวันนี้นะคะพวกพี่มาจากบริษัทจำลองต้นกล้ากาสลองนะคะจะมาเชิญชวนน้องๆนะคะ เข้าร่วมกิจกรรมตลาดนัดงานตลาดน้ำและการแข่งขันเขียนแผนธุรกิจของบริของบริษัท จำลองต้นกล้ากาสลองนะคะน้องๆที่สนใจนะคะ สามารถที่จะมาสมัครได้ที่นี่หรือว่าขึ้นไปสมัครที่อาคาร สิบห้า นะคะตึกข้างหลังนี้ชั้น สิบสอง ที่บริษัทจำลองต้นกล้ากาสลองค่ะ นอกจากที่จะไปตลาดนัดแล้วนะ ตลาดน้ำแล้วที่อัมพวาและดำเนินสะดวกแล้วเนี่ยเราก็จะมีการแข่งขันเขียนแผนธุรกิจ กลับมาจากตลาดน้ำเนี่ยก็มาแข่งขันเขียนแผนธุรกิจกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ยน้องๆไม่ต้องซีเรียสว่าเออจะทำได้ไหมหรือว่ายังไงนะคะ เพราะว่าเราจะมีการจัดอบรมให้ก่อน มีอุปกรณ์ให้มีอะไรให้น้องๆครบทั้งหมดนะคะ สนใจสามารถสมัครได้ที่นี่เลยนะคะ กับตลาดนัดและตลาดน้ำที่พวกพี่จะที่อาจารย์เขาจัดให้
โอเคโอเคโอเค
ครับ
แล้วก็จะมีให้การให้แข่งขันเขียนแผนธุรกิจอะเราคิดไงกับตรงเนี้ย
ครับ ก็ผมคิดว่าดีนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีที่
มันไม่ยากหรอกครับแต่
เหมือนกับว่าสอนให้นักศึกษาเนี่ยได้มีโอกาสใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ฮะ
แล้วก็
ไม่ขนาดนั้นหรอก
เป็นเป็นการหารายได้พิเศษในระหว่างเรียนด้วยครับ
ภาษาอังกฤษผมขอตัวผมพอตัวรอดได้
ที่อยู่ที่อยู่ภายในมหาวิทยาลัยโดยไม่ต้องแบบว่าเสียเวลาไปทำงานข้างนอกหรือว่าไปหาที่ค้าขายข้างนอกครับแต่ว่าเรามีช่องทางในการทำมาหากินแล้วเนี่ยคือเหมือนเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษามีช่องทางทำมาหากินอย่างอย่างสุจริตแล้วก็มีรายได้
อืม
เก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นหรือว่ารายได้เก็บไว้ใช้ ใช้ในในยามฉุกเฉินนะครับ
อืมแล้วเราอย่างที่เขาที่บริษัทจำลองต้นกล้ากาสลองเนี่ยเขาจัดให้มีการแข่งขันเขียนแผนธุรกิจอ่ะ
ครับ
เออเราเราเราคิดว่ามันมีมันมีประโยชน์ยังไงบ้างอย่างเงี้ย
ก็ ก็มีประโยชน์นะครับก็คือเป็นการฝึกฝึกให้นักศึกษาแต่ละท่านเนี่ยคือฝึกวิฝึก วิธีการคิดวิธีการคิดที่ทำธุรกิจของตัวเองในอนาคตถือว่าเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งครับ
อืมครับครับถ้าไงขอบคุณนะครับ
ครับ
If I was a flower growing wild and free, all I'd want is you to be my sweet honeybee.